เดี๋ยวดูครับดูดูดู
หลังตีลังกาหลัง
ดูดู เราจะเกิดอะไรขึ้น
ไปออกกัน
โอ้โหครับ
เออช่วยได้อีกจานได้อีกจานอีก
สุดยอดมาก
โอ้ยโอ้โอ้โอ้มาที่เก้า
นี่ไปล่างตัวเด้อ
เรียบร้อยครับ The Kick ครับ The Dog Kick
จ้างโกดีกว่าปะ
ที่ไหน
จ้างบอก จุกเลยวะ
บ่ได้เป็นไกลผล
บอกได้ครับบอกได้ครับ บักโอมบักโอมจับ
โอ้ครับ The Dog Kick
รอที่
เอ้ยแต่ไม่โดนครับผมเอ้ยมีเด็กร้องไห้ไปแล้วครับหนึ่งตัว
หายแล้ว
มีตัวเหี้ยด้วยครับ
เจ็บน้ำบนน้ำตา เจ็บน้ำ
เธอตะโกนเรียกหา
นี่ครับเด็กปาล์ม นี่ครับเด็กเต้นครับผมนี่คือเด็กโอม นี่คือเด็กอาร์ต